อ้ามหัเี่ยนแต่สไม่ด้เ่นโอ้โอก็อขงยกคนเดียวโอ้โคนนี้คขถามมดักทามจ้ะมันจะมีวันหนึ่งนันทวิทย์ปึ้งบังครับบังครับแล้วก็ลบป้างเลยเราไม่ทั ไม่น่าเชื่อทันได้ยังไงไ่าสิคำถามคือวันนั้นที่มีอะไรจะพี่บอกใครก็ได้ใช่ปะใช่ใช่แต่ห้ามบอกผมโอเคเลือกคนที่น่าไว้ใจคนที่ไว้ใจสุดท้ายใครที่สุดไม่บอกพี่พี่บอกใครเลยจริงถ้าบอกพี่ก็ประกาศเถอะ นู่อย่างนั้นเราเร้าอง้เ nah, ร nah. ้าเร้่เร้บเร้าเร้าเร้นเร้าเร้เ้าเราเรกเรยาเเอ้าเ้าเย้าเราเร้อเร้เาร้รเี้หเร้าเร้าเากร้าเร้าเร้าเร่เร้านร้าเร้้าเร้าเร้เราเร่ร้าเร้่เร้าเรื่เง้ราร์เร้าเร้าเร้าเาเ่เ้าเรเร้าเร้าเ่้้อเร้่เร่รเเร กระซิบกระซิบไปลุงูรทวิทย์น่าีดนะในนะจำเมือจับมยอโอเคพีกัห่จะคิดวหนไ้หนีไ้หนีไหนีไ้หนดหนีได้หนีได่นีได้ีได้หนๆได้หนีไดหนีไดหห้หหนี้นด้ ดูน่าสังเกตนพี่โอ้ยเล่าหมดเลยอ้ี่หรอไอนี่เหรอโอเคโอเคถว่าเแล้วแต่พี่อแล้วต่อไปพี่เลยยไปใคร้เปนแล้มาไว้พี่ให้ตอบให้ดีค่ะนี่แหละจะเป็นผม